น้องเชื่อไหมครับว่าวงล้อตัวละครสีขาวที่น้องขอมาเป็นวงล้อที่เก็บข้อมูลยากที่สุดนะฮะถึงขั้นพี่ต้องโพสต์2โพสต์เลยนะฮะดูคอมเมนต์นะครับ เอ้าเนี่ยหลุดเฉยเลยไหนกดใหม่สิเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าพี่มีการโพสต์ถึง2ครั้งเลยนะฮะว่าเฮ้ยตัวไหนบ้างที่เป็นสีขาวนะครับเพราะเดี๋ยวขาดตัวนี้ไปน้องก็ไม่พอใจกันอีกนะฮะซึ่งปัญหาเดิมๆเลยตัวสีขาวกับสีเทาแม่งสีใกล้เคียงกันอีกบางอันชุดขาวสูทดำบางอันสูทดำชุดขาวก็มองว่าเป็นสีขาวก็เลยวุ่นวายเลยนะฮะเป็นคอนเทนต์ที่ปวดประสาทแดกมากๆเลยจนโพสต์ล่าสุดก็จบที่ประมาณนี้นะฮะอาจจะมีเพิ่มมาอีก2ตัวก็คือ Bat แล้วก็ Dual Bat นะฮะไอตัวนั้นก็ออกสีเทาเนาะแต่จริงๆก่อนหน้านี้ดีไซน์เก่าเป็นสีขาวเนาะแล้วก็ร่างสุดท้ายก็ยังเป็นชุดขาวนะครับแค่ว่าเกาะมันเป็นสีเทาๆนิดนึงและผลสรุปจากการที่พี่โพสต์ถามหลายๆคนก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะก็หวังว่าหลายๆคนจะพอใจกับตัวชุดสีขาวนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปทำการเริ่มสุ่มตัวแรกกันเลยดีกว่านะฮะ ว้าวุ่นเลยมัน Medic หรือ Engineer วะเนี่ยชิบหายแล้วจำไม่ได้พี่ก็ดีไซน์ออกมาใกล้เคียงกันเกินเลยเนี่ยเกินไป2ตัวนี้พี่จำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเราไปกดดูข้อมูลดิ ใครมันออกแบบดีไซน์วะอันเนี้ยซ้ายคือ Medic เว้ยส่วนขวาคือ Engineer พี่ก็ออกมาแบบใกล้เคียงกันเกินดีไซน์เก่านี่คือพอจำได้นะแต่ดีไซน์ใหม่นี่แบบแม่งใกล้เคียงกันมากเลยต่างกันแบบนิดเดียวเองจากมือซ้ายมือขวานะแล้วก็เน็กไทกล้องว้าวุ่นเลย ไปสุ่มตัวที่2ต่อนะฮะหวังว่าจะได้ตัวคิวปิดนะได้คิวปิดนี่คือชีวิตจะสบายแบบมากๆเลยนะครับน่าจะชัดเจนอยู่ว่าได้เป็นคิวเมคคาเมล่าแมนไม่ใช่คิวปิดนะคิวเมคคาเมล่าแมนอยากได้คิวปิดจังเลยฮัฟฟูตัวขาวนี่แบบที่ดีๆจะมีคิวปิดกับตัวเชฟ2ตัวนี้น่าจะดีสุดละแล้วก็ลาสเตอร์กี้นะฮะจะเป็นตัวละครที่ดีมากเลยเอ๊ะรอบนี้เราไม่ได้ทำวงล้อสุ่มตัวฟาร์มเงินนี่หว่าเนาะเอาเป็นว่าก็เป็นเหนื่อยสักตาละกัน โอ้โห อันนี้ก็เหนื่อยเกิน ลาสเซนติกคาเมล่าแมนนะฮะโอ้โหว้าวุ่นเลยตัวเนี้ยเงินในการอัพก็ระดับหนึ่งละกันแล้วก็มี damage ที่น้อยมากนะครับก็ DPS ตอนเลเวลสุดท้ายอยู่ที่วิละ 1,000 นะครับตัวที่4ก็ขอดีๆบ้าง <laughs> คือเราไม่ได้ตัว damage หนักสักตัวเลย โอ้โห Dual Bat นะครับ Dual Bat Speaker Man ตัวนี้ก็มี DPS ตอนเลเวลตันอยู่ที่วิละ 5,000 นะครับจากเท่าที่ดูมาตอนเนี้ยเราเรียกได้ว่า damage ไม่มีตัวไหนเกิน 10,000 เลย เอ๊ะแต่ถ้า DPS มันก็มีแค่เชฟตัวเดียวป่ะในสีขาวที่ 10,000 นอกนั้นก็จะแบบน้อยน้อยกว่าหมื่นหมดเลย โอ้อันนี้แน่นอนแล้วนะครับว่าเราได้เป็น Engineer นะครับ เพราะว่าเราได้ Medic ไปแล้ว อันนี้ก็การันตีเลย Engineer Engineer นี่บอกเลยครับว่าทีมสาย spawner เนี่ยใช้เวลาในการเล่นต่อให้เป็น Nightmare นะก็ 30 นาทีบวกๆแน่นอน คือ <laughs> มันต้องใช้เวลาเนาะตรงๆคือตัวละครแย่มาก ถ้าได้เป็นแบบลาสเตอร์กี้สปีกเกอร์แมนจะเป็นเชฟก็ได้หรือจะเป็นตัวคิวปิดก็ชีวิตจะดีกว่านี้เนาะรู้สึกว่า <laughs> อยากลองได้ด่าน Endless อะ ถ้าได้ Endless น่าจะแบบเล่นได้เรื่อยๆมากกว่าบางทีมนี้ไม่แน่ใจนะแต่ก็น่าจะลำบากอยู่ส่วนด่านที่ได้นะครับก็เป็น Toilet HQ นะฮะ อันนี้ก็จะบอกว่ายากไหมก็ไม่ยากละกันสำหรับทีมนี้แต่ใช้เวลานานใช้เวลานานระดับความยากนะครับส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าได้ Nightmare ไม่น่าจะผ่านนะไม่ก็ถ้าจะผ่านก็เกือบ60นาทีอะโอ้ได้เป็น hard เว้ย hard นี่พอได้อยู่แต่ตีไว้สัก30นาทีแล้วกัน <laughs> น่าจะพอได้อยู่น่าจะพอได้อยู่โอเคครับก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะ ตัดมาที่ fan art รูปแรกก็เป็นโกปอนซาโตรุอีกแล้วนะฮะก็ <laughs> รู้สึกช่วงนี้จะเยอะเหลือเกินเนาะตัวเนี้ย ฉันจะชนะแน่นอนตอนนี้ชนะอยู่แล้วครับ ผมขอตัวนะครับพี่อันนี้ก็พูดตรงๆนะถ้าเป็นตัวละครทั่วไปที่ไม่ใช่หายากหรือไม่ใช่พวก mythic อ่ะพี่ให้ได้เลยเพราะถ้าตามพี่มาตลอดจะเห็นว่าพี่แจกตัวเป็นประจำอยู่นะฮะสำหรับตัวละครทั่วไปเนาะ พิซซ่ามัมมามิยา <laughs> ลูกพี่เองน้องอันนี้มันพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่นะฮะพูดแล้วก็หิวเลย กินเลยดี มึงจะต้องโดนตอกชิบหายแล้วโอ้โหแล้ว pumpkin วางได้5ตัวนี่แบบตอก5ตัวพร้อมกันไปเลยนะแค่ Toxic ตัวเดียวก็ชิลแล้วผมชอบเชฟที่สุด Engineer เชฟโอ้นี่ก็ครบรสดีนะฮะเรียกว่าตัวโปรดพี่เลยนะ Engineer กับเชฟเนี่ยมีใครตามพี่ตั้งแต่ซีรีส์ Engineer บ้าง <laughs> ที่เอา Engineer มาทรมานหลายด่านอะโคตรโคตรตึงเลยตอนนั้นอะนะฉันจะชนะอีกแล้วนะครับเห็นน้องบอกพี่ว่ากำลังป่วยไม่สบายนะก็ขอให้หายไวๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นรวมตัวละครของคลิปล่าสุดนะฮะคลิป Titan Cinema and TV นะครับเรียกได้ว่าส่งทุกคลิปจริงๆเลยคนเนี้ยของขวัญสำหรับไอปอนอู้เจ็บตูดจังเลย เก่งมากเจ้า Toxic หึ เดี๋ยวนะตรงน้ำมันเขียนว่าน้ำเกย์หรือเปล่าวะ <laughs> นี่มัน Toxic ร่างเกย์นี่หว่าปล่อยน้ำเกย์โอ้โห อันนี้คือแบบคือลือเลยคือลือแบบที่เรียกว่าใหญ่ใหญ่แบบทุกตัวคลิปก่อนก็ง่ามดากอันนี้คือเป็นนมเลยนมที่ไม่ใช่กล้ามอกแบบว้าวเลย <laughs> ชอบจังเลย เอ๊ะทำไมรู้สึกธีมหลังๆพี่มันไม่เกย์ก็เป็นผู้หญิงไปแล้ววะอ๋อน้องทิ้ง contact ไว้ด้วยนะก็ไปดูผลงานที่ Facebook เขาได้นะครับเอาเป็นว่าจัดว่าเด็ดเลย โอ้โหอันนี้เก็บรายละเอียดเยอะมากไม่รู้ว่าใช้เวลาในการวาดนานขนาดไหนแต่แบบสุดจริงแล้วน้องดูหน้าทีวีแต่ละตัวนะ <laughs> ไอตัวบนแบบนี่พี่แบกเองน้องตัวขวานี่คือแบบไม่ต้องเศร้าไปนะ Titan TV Man ภาพแบบน้องแมวตะมูตะมี <laughs> พี่เลยอย่างชอบเลยแล้วก็มีน้องหลายคนมาถามนะครับว่าพี่มีโอกาสทำเป็นคลิป fan art รวมๆเป็นคลิปเดียวเลยไหมก็อาจจะมีในอนาคตนะครับก่อนเริ่มคลิปพี่ฝากโฆษณาแป๊บหนึ่งนะฮะ
จะหาตัวละคร Toilet Tower Defense ดีๆทั้งทีก็หาไม่ได้ จะสุ่มเองก็เกลือ วันนี้พี่ก็เลยมีร้านดีๆมานำเสนอ Bew PaKorn ร้านค้าดีมีคุณภาพที่มีตัวละคร Toilet Tower Defense สุดตึง ที่มีให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจากนี้ยังมีบริการอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน Blox Fruits หรือจะเป็นบริการต่างๆใน Pet Simulator 99 ก็ตาม ทุกอย่างปลอดภัยการันตีได้ 100%แน่นอน และที่สำคัญนะครับ ตัวละครมีให้ซื้อแทบทุกตัวเลย ตัวใหม่มาปุ๊บ มีขายให้ปั๊บ สินค้าถูกๆ สุดคุ้ม นึกถึงตัวละคร Toilet Tower Defense ก็ต้องนึกถึงร้าน Bew PaKorn เท่านั้น
โอ้เข้ามาก็เจอ Subscribe ซะเลยนะขอบคุณครับผมเอาจริงทีมเนี่ยพี่พูดเลยว่าเล่นยากมากตัวแรกที่วางก็จะเป็น Engineer นะครับ Engineer เนี่ยมันเป็นทีมที่ต้องใช้เวลาในการ spawner เนาะก็ใช้เวลา15วินาทีนะครับมันแย่มากซึ่งพี่ก็คงเอาไว้สักประมาณเลเวล2เลเวล3พอก่อนละกันเลเวล2ก็เลือดลูกน้องที่ออกมาก็ 1,000 นะฮะถือว่าน้อยน้อยมากเลยเอาจริงอ่ะ Engineer มันควร buff นะอันนี้คือมันเดิมทีมันก็เล่นยากอยู่แล้วเว้ยแล้วมันลงได้แค่4ตัวถ้ามันลง15ตัวนี่ยังยากเลยนะ หรือเปล่าวะ ก็เดี๋ยวลง Engineer ไว้แค่เลเวล2ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวไปลง Mech Cameraman Mech Cameraman สำคัญมากในตาเนี้ยอ่ะตัดภาพมาที่ wave ที่ 5 นะครับ ก็ได้ทำการลง Mech Cameraman แต่ลงตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน จริงๆก็ถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะ Mech Cameraman เนี่ยต้องเลเวล3นะครับถึงจะเริ่มมีประโยชน์เลเวล1เลเวล2เนี่ยมันเป็นการต่อยธรรมดาเนาะ ทุกวันนี้ยังมีใครใช้ตัวนี้อยู่ไหมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเริ่มต้นเนี่ยแล้วแบบไม่ได้มีตัวอีเวนต์เนี่ยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะ แต่ได้แค่ hard นะ Nightmare ไม่ไหวจริงๆว่ะสมัยก่อนได้อะสมัยนี้คือเล่นลำบากละก็เดี๋ยวทำการเก็บเงิน 500 นะครับในการขึ้นเลเวล3คลิปนี้น่าจะนานนานมากๆเลย พูดตรงๆคือเรื่องของ damage ทีมเนี้ยไม่มีตัวไหนที่เยอะเลยนะ Mech Cameraman เนี่ยคือเยอะเยอะสุดละคือ 6,000 นอกนั้นก็คือ Engineer เนาะ Engineer ก็ยังแบบรถถัง damage 2,000 ต่อวิแล้วก็มีเลือด 50,000 นะครับคลิปนี้อาจจะดูงงนิดนึงแต่พี่พยายามตัดให้มันเร็วที่สุดเนาะอ่ะเงินพอสักทีขึ้นเลเวล3ยังพอดีอยู่เห็นปะคือมันยังมีปืนแล้วก็มีหมัดช่วยต่อยมันเป็นตัวละครต้นเกมนะต้นเกมถึงกลางเกม late game นี่คือห่วยแล้วกัน damage มันน้อยอ่ะ6,000 ต่อวิก็เดี๋ยวไปอัพ Engineer ขึ้นเลเวล3ก่อนแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวพอ Engineer ขึ้นเลเวล3นะครับค่อยกลับมา Mech Cameraman ขึ้นเลเวล4เลเวล3ก็ใช้เงิน 400 นะฮะเพิ่มมาเป็น 5,000 5,000 ก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับช่วงแรกกันเนาะแต่หลังๆไม่ไหวนะเห็นป่ะช่วงหลังๆคือเลือดแบบเป็นแสนเป็นล้านอ่ะEngineer หรือ Mech ต่อ Engineer ใช้ 600 นะฮะเลือดเพิ่มเป็นหมื่นแต่ Mech ก็ มันตันที่เลเวล5ซึ่งถ้าเลเวล5ได้ชีวิตมันจะสบายขึ้นเว้ยก็เอาเป็นว่าอัพ Mech ก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวก็เตรียมตัวขึ้นเลเวล4แล้วใช้เงิน 800 โอเค ทีนี้แหละตอนขึ้นเลเวล5เห็นปะ cooldown มันจะเหลือแค่ 0.2 เว้ยจาก 0.6 คือมันนับว่าตีเร็วขึ้นมากนะ ถึงแม้ damage มันจะลดลงไปเยอะก็ตามอ่ะลดไปประมาณ 200 กว่าๆเนาะลง Engineer เพิ่มมาคอยดักสถานะดีกว่า เพราะว่าถ้า Mech Cameraman มันโดนหลับทีตอนนี้ทีมเราขาด damage ไปเยอะมากเลยครับ ในที่สุด Mech Cameraman ก็ขึ้นเลเวล5นะครับ ดูดิ เห็นปะ damage มันต่างมากเลยเว้ย แล้วมันสามารถเคลียร์ตัวเล็กได้เร็วมากๆเลย ที่สำคัญนะ มันตี slow ได้เผื่อใครไม่รู้นะครับ ทีนี้ก็เก็บเงิน 600 ในการอัพ Engineer ตัวแรกให้ขึ้นเลเวล3นะฮะ เอ้ยเลเวล4ดิ จริงๆก็อยากอัพยาวนะ แต่ทีมเราไม่มีตัวทำเงินนะแล้วมันใช้เวลาในการทำเงินนานมากเลยเว้ย แล้วก็เจิมตัวนี้ขึ้นเลเวล2หน่อยละกัน แล้วก็เดี๋ยวเก็บขึ้นเลเวล3ต่อเลย โอเค ก็จะมีเลเวล3 1ตัว เลเวล4 1ตัว แล้วก็มี Mech Cameraman ทำ damage อีก 1 ตัว เอ้ยแต่เอา Engineer ขึ้นเลเวล4 2ตัวดีกว่า มันจะได้แบบมี damage ทีละหมื่นอะแบบลดมา 10,000 10,000 2คันก็ยังน่าจะดีกว่าเนาะ อ่ะ กดอัพเลยแล้วกัน ว้าว 10,000 2คันนะฮะ แต่เอาจริงปะพี่ว่าเราไปลง Mech Cameraman เพิ่ม1ตัวดีกว่า damage มันยังโอเคกว่า Engineer นะ จริงๆ Engineer คือมันต้องรอ cooldown 20 วิมันนานเกินเว้ย เอาเป็นวางตรงนี้แล้วกัน วางเสร็จก็คงอัพให้มันเลเวลตันไปเลยเนาะ ตัวที่2เนี่ยน่าจะใช้เงินในการวางไม่นานนะฮะ เพราะว่าเรามีตัวแรกคอยช่วยเคลียร์ทำเงินอยู่แล้ว โอเค คือเลเวล5 2ตัวละ <sighs> เหนื่อยจัง <laughs> รู้สึกอยากไปเล่นเกมชิวๆอย่าง Minecraft บ้างจังเลย เราลงตัวโดแบทบ้างดีกว่า โดแบทก็จริงๆไม่ค่อยอยากลงหรอก มัน ตีช้าแล้วก็ damage มันน้อยกว่า Mech Cameraman แล้วก็ <laughs> อย่างน้อย Mech มันยังพอ slow ได้ไง ก็ลงไว้เป็นพิธีแล้วกันเนาะแต่เท่าที่ดูนะตัว Dual Bat Speaker Man เนี่ยมันใช้เงินในการอัพน้อยกว่า Mech Cameraman น่าจะนะน่าจะเท่าที่ดูมันก็ใช้น้อยจริงๆแหละแป๊บเดียวเองเนี่ยเลเวลตันละก็คงนับว่าเป็นตัวละครต้นเกมนะครับสำหรับ Dual Bat Speaker Man พี่ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องอัพ Engineer ให้เลเวลตันสักตัวละเพราะว่า Mech Cameraman 2ตัวแล้วก็ Dual Bat ตอนนี้มันก็น่าจะแบบคุมสถานการณ์ได้เรื่อยๆเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเก็บเงินอัพ Engineer กันดีกว่าก็เดี๋ยวกดตัวนี้ขึ้นเลเวล5ก่อนแล้วกันแล้วก็เลเวล5ไป6ใช้ 4,000 เนาะอันนี้คือนานเลยเดี๋ยวพี่ตัดไปตอนที่มีเงินพอ 4,000 เลยแล้วกันเนาะอัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างทางเนี่ยพี่ก็มีการลง Mech Cameraman เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะฮะเพราะว่าเกือบไม่รอดนะฮะถึงขั้นเรียกว่ามีตัวหลุดไปเลยนะฮะแต่ก็เรามีตัวนี้เว้ย Last Scientist Cameraman ในการฮิวเลือดนะครับอ่ะวางตัวนี้แล้วกันถ้าพี่จะไม่ผิดนะตัวละครที่สามารถฮิวเลือดฐานป้อมได้จะมีแค่2ตัวละครเนาะก็ตัว Healer กับตัวเนี้ย Last Scientist Cameraman ผู้เล่นใหม่ก็คงจะไม่รู้จักนะฮะว่าตัวนี้มันฮิวได้ก็เดี๋ยวทดสอบให้ดูแล้วกันว่ามันฮิวยังไงเนาะตอนนี้ก็อัพเลเวลตันนะครับเดี๋ยวดูกด skip wave ปุ๊บเห็นปะเลือดจะเด้งมานิดนึง20ก็จาก350เป็น370นะครับตัวนี้มันฮิวได้ก็จริงแต่อย่าลืมนะว่า DPS ต่อวินาทีมันอยู่แค่วิละ 1,000 เองถือว่าเบามากๆเลยจัดว่าเบาเกือบสุดของในเกมนี้เกือบสุดเลยนะแล้วพี่ก็หวังว่าถ้าน้องเห็นตัวนี้แล้วแล้วรู้ว่ามีตัว healer อีกตัวหนึ่งก็คงจะไม่มีใครขอคอนเทนต์พี่ครับช่วยทำทีมตัวฮิวป้อมให้หน่อยได้ไหมครับพอดีตอนนี้มี2ตัวละครในเกมแล้วนะครับพี่อะไรเงี้ยก็อย่าหาทำนะครับทีมแบบนั้นก็เดี๋ยวคลิปมันน่าจะยาวไปนะพี่จะขอตัดไปตอนที่ลงตัวละครครบหมดเลยแล้วกันเนาะ wave 40 พอดีเลยนะฮะก็มีตัวละครครบ15 ตัวพอดีนะครับโดยส่วนมากเนี่ยจะเป็น Mech Cameraman นะครับเพราะว่า Mech Cameraman เนี่ยมี damage ที่แบบดูดีสุดในตอนนี้แหละในทีมนี้เลยดีกว่า Engineer มันไม่ได้แย่นะแต่แค่ว่ามันลงได้แค่4ตัวละ cooldown ในการเกิดมันค่อนข้างนานนะครับน้องลองดูนี่นะตอนนี้ wave 41เว้ยใช้เวลาไปทั้งหมด26นาที3วินาทีและทีมเนี้ยพี่ลองแล้วว่าการกด auto skip เนี่ยสามารถทำได้มากสุดคือ2 wave นะเพราะว่าถ้าหลุดจากตรงที่ Mech Cameraman ตีไปถึงปุ๊บใช่ไหม Engineer ไม่สามารถคุมสถานการณ์ได้เลยเว้ยก็เดี๋ยวดูนะครับว่าตอนไปถึง wave 50 จะใช้เวลาไปกี่นาทีเชื่อพี่เถอะครับถ้าพี่ไม่จำคลิปไปถึง wave 50 ให้เลยก็น้องจะต้องนั่งอยู่เฉยๆดูอย่างเงี้ยประมาณ 20-30 นาทีก็พี่ขอตัดไปที่ wave 50 เลยแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ก็ wave 50 แล้วนะครับก็เจอบอสตัว Toilet 3.0 แล้วเลือด 800,000 ขนาดเลือด 800,000 อะยังลำบากขนาดนี้ <laughs> ทีหลังไม่ลองขอวงล้อแบบวงล้อตัวเขียวอะไรเงี้ยตัวเขียวนี่น้อยปะรู้สึกตัวเขียวจะมีแค่ไม่กี่ตัวเนาะก็สรุปนะจาก wave 41 มาถึง 50 เนี่ยใช้เวลาไปประมาณ 7 นาทีก็ถือว่านานมากเลยสำหรับทีมนี้นะครับสรุปนะครับวงล้อตัวเสื้อสีขาวก็จบเพียงเท่านี้นะฮะก็อย่ามาทวงกันอีกนะเว้ยพี่เห็นทวงมาในเฟซกันเยอะมากเลยจริงๆต้องบอกว่าวงล้อเสื้อขาวเนี่ยมีน้องเขาขอมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วเนาะแล้วก็มีขอกันมาเรื่อยๆเลยแต่พี่ไม่ทำเพราะว่ามันก็มีคอนเทนต์อื่นๆตามมาเรื่อยๆแหละแล้วก็ช่วงนี้ก็มีการเล่น map อื่นอยู่เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับอยากให้เป็นวงล้ออะไรก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาดูกันได้นะครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบาย